เอาละครับท่านผู้ชมก็ตามที่พูดไปในท้ายตาของรอบที่แล้วนะครับ ว่าคลิปกริมจอเนี่ยจะมี3รอบ แต่ผมจะมาเล่นในเซิร์ฟปกติครับรอบนี้ ซึ่ง ping ก็ประมาณ100กว่าๆซึ่งก็แทบเล่นไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันดีกว่าในเซิร์ฟ 1v1 นะครับ เพราะงั้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ไอ้ห่าเจอบาดาระอีกแล้วเซโร่ไปดิโอ้โหเนี่ยสุดก็ได้ใช้ให้ตายเถอะโอ้เตะไม่โดนหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยไม่เอาดีกว่า แอบโรยดีกว่าเฮ้ยโรยโรยโรย ตอนแรกก็จะเคาน์เตอร์แต่โอ้โหแม่งก็แหลกพอๆกันเลยนี่หว่าแต่ 1v1 ไงเนี่ยแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันดีกว่าเมื่อกี้เยอะ เอ้า what the อ๋อเมื่อกี้ผมโดน cancel โอเค โอเคหายไป1ศพทำได้83 point โอเคโอเคโอเคตรงนี้ไม่มาดาราถึง2คนแล้วก็แอชชา1อิจิโกฮอลโลโอ้โหตัวอันตรายทั้งนั้นเลยนี่หว่าเฮ้ย PTS ซารุเกะ เน้น1-1เลยจ้าตัวเนี้ย What the fuck อ๋อค้างโอ้โหท่านผู้ชม ให้ตายเถอะรู้ว่าผมไม่เหมาะกับ ABA วะอ๋อผมตีลงไปแล้วนี่ the fuck โอ้โอ้ shit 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 โอ้โหนี่กูมา โอ้โอ้มาโดนยำโอ้ ให้ตายเถอะอะไรเนี่ย โอ้ผมรีบโดดเกินไปนะครับท่านผู้ชมปกติผมจะต้องงัดเขาขึ้นแล้วก็เซโร่ใส่ <laughs> เมื่อกี้เอาเซโร่อัดได้แล้วก็โดนเขาตีโอ้เดี๋ยวเมื่อกี้เขาปาบูแต่ผมมองไม่เห็นเหรอ What the heck <laughs> แล้วไงวะนี่ไง มีเคาน์เตอร์เหรอกูก็มีเหมือนกันนะเว้ย โอเคตายศพที่2ทำแต้มได้217โอ้ตามพวกเขาไม่ทันเลยวะไม่เป็นไรเพราะแต้มจะเยอะในเซิร์ฟปกติก็ตรงที่ ulti ของเขาเนาะโอเคมาดาระแล้วเพิ่งเรียกอุกกาบาตลงมาหลบก่อนดีกว่า เดี๋ยวไอ้นี่ก็เรียกใช่ไหม ใช่ปะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ซาโนโอธรรมดาโอ้โหผมมัวแต่โฟกัสซาโนโอไม่โฟกัสเพนโอ้ยโอ้ยให้ตายเถอะเนี่ย ตายเถอะ สวัสดใช่ไหมฮะโอ้โอ้ อะไรมั่งวะเนี่ย <laughs> สมที่3ไม่เห็น point ในอันดับแต่ว่าทำได้235 point โอเคโอเคโอเคมาโดนย้ำให้ท่านผู้ชมเห็นในเซิร์ฟหลักเนี่ยแหละ ฮะบอกผู้ชมไปซักดิบดีว่ากูไปฝึกในเซิร์ฟหลักมาเยอะให้ตายเถอะมาโดนย้ำได้เท่อย่างเงี้ย อีกแล้วเหรอว้าไปหาโคโยเต้ เอ้าว้า มาโดนชัดๆเลยนี่หว่าเฮ้ยอันนี้ก่อนเผื่อตายโอ้ โอ้ โอ้โห อุ้ยเจ็บแสบนักนะ ให้ตายเถอะเนี่ย ออกจากตรงนี้ต่อแล้วหมอมอฮะโอ้ยอะไรเนี่ย โอเคตายศพที่4 288 point น้อยมาก กากจริงๆกูมาต่อกันเลย นี่ไงเอ้า โอ้โหความแม่นฮัลโหล ให้ตายเลยทั่วให้ตายเถอะอาเนียชอบเลยเนี่ยเงี้ยมา กังเลเซโร่ตรงไหนดี เฮ้ยชื่อโคโยเต้อันนั้นเหมือนกันวะ นี่แมวเหมียว โอ้ อะไรเนี่ยเอ้าทำไมมันไหลอย่างเงี้ย กังเลเซโร่แล้วกันเสียดาย นะบ้าเอ้ยก็ว่าทำไมมันโดนขัดวะให้ตายเถอะนะโอ้ ทำไมกันตายศพที่5ทำแต้มได้536ทำไมวะนะทำไม แม่ตอนอ่านนี่ อ้าวปากอีกโอ้ ชีวิต เอาไงเอาไงฮะ เอา กูทำอะไรไม่ได้เลยมันช่วย โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ ตาย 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 ไม่งัดขึ้นอะไรแล้วไม่โชว์สาวแล้วใส่ยี่หมดนี่แหละ โอ้ทำไมไม่กดเคาน์เตอร์แล้วให้ตายเถอะ เตะโล ไปละ ไปซะที่ไหนแล้วลูกผู้ชายต้องวัดกันได้เสร็จเว้ย ตีไง เอามีคนเสือก เฮ้ย โอ้โห ตายศพที่7ทำแต้มได้658โอเค ผมว่าตอนนี้จะมาโดนย้ำให้ท่านผู้ชมเห็นไงเราเอาความ entertain เข้าแรกไงโอ๊ยอะไรบ้างเนี่ยไอ้ตายเถอะ ยิงโดนบ้างไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้โหบ้ามุมกล้องอันนี้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวอ้าวชิต มันจะใช้กังเลเซโร่เฮ้ย แต่ได้อ้าว อ้าวไม่ตาย นี่เม็ดแมงลัก โอ้ไม่ตายได้ไงเมื่อกี้โอ้โหไปดาบบังด้วยโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันอ่ะไปแล้วบายผมว่าท่านผู้ชมจะสนุกกับผมผมว่าท่านผู้ชมสนุกกับจะ อะไรวะเนี่ยเอาใหม่ หวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกับเกมนี้นะครับโอเคแค่นั้นแหละ พักตั้งสติแป๊บนึงดีกว่าเบลอไปหมดละให้ตายเถอะ